พลอย
เจีย
อยากกินขนมอะทำให้กูกินหน่อยสิ
ขนมอะไรวะ
อยากกิน ทับทิมกรอบ
มันบอก
Yeah
ดูน่าดู
<laughs>
กูทำเป็นมากเอ้ยแต่กูทำสลิมเป็นนะเว้ย
ไม่จ้ะไม่กินซาลิมจ้าไม่กินซาลิมจ้า
เฮ้ยมันทับทิมกรอบเหรอ
เออ
ใครทำบ้างวะ
ป่ะเดี๋ยวไปดูที่ห้างกันมึง
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการแหกตาดูค่ะวันนี้เราจะมาทำทับทิมกรอบ
อย่าพึ่งสิ <laughs> ไปซื้อของก่อนไหมล่ะ
ไปงั้นไปดูว่าเพราะว่าวันนี้เราจะทำ ไม่ค่อยอันนี้เลย
นี่คือไม่ค่อยเลยนะหาอยู่ว่าจะทำยังไง
มึงกูชอบอันนี้
ไม่ มึงไม่มีสิทธิ์ดู
กูชอบอันนี้
มึงไม่มีสิทธิ์ดูวิธีทำ
สูตร ไม่มึงฟังกูก่อนสูตรทับทิมกรอบหวานกรอบเย้ายวนใจ
ต้องเย้ายวนกูนะถ้ามึงทำมึงต้องเย้ายวนกูนะจริงๆ
ไม่เดี๋ยวก่อนแล้วถ้ากูทำให้มึงอ่ะ
อืม
แต่คือกูไม่เคยทำเว้ย
เออ
ต้องบอกไปก่อนแล้วถ้าสมมติทำออกมาแล้วมันแดกไม่ได้
แดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดกแต่กูอยากกินมึงต้องทำให้กูกิน
ได้มึงต้องให้คะแนนกูนะ
ได้เลยจะไปรีวิว
ไปค่ะโฆษณาทุกคนที่ดูอยู่นะคะโปรดดูไว้นะคะว่าเดี๋ยวความเป็นแม่สีอะไรนะความเป็นแม่สีเรือนของเราจะออกมาในเทปนี้ค่ะทุกคนไป
ไม่ใช่เรือน <laughs> ก็ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่บิ๊กซีไม่บอกว่าที่ไหนค่ะ
<laughs>
อันนี้เราก็ออกมาข้างนอกนะทุกคนการออกไปข้างนอกตอนนี้ก็ต้องใส่แมสกันด้วยนะคะเพราะว่าค่อนข้างอันตรายนิดนึงในเรื่องของโควิด -19 นะคะ
พูด
ตอนนี้เราก็มาตามหาอะไร
ทับทิมกรอบเอ้ยแฮว <laughs> ก็เขาหิวอ่ะทางนี้
มึงหิวแล้วนะ ไปจ้ะไป เราต้องไปโซนไหนวะ
เดิน
จะหลุด
เดินดูของกันนะจ๊ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วจ้าพร้อมกับวัตถุดิบของเราไหนมาดูโชว์อย่างแรกเลยคือ
ไหนดูซิ
เฮลซ์บลูบอยค่ะ เหมือนรายการอาหารปะ
เอาก็ทำอาหารไง
อันนี้เป็นกะทิค่ะ ก็ อันนี้สมหวังค่ะ
เฮ้ย
เพราะเราจะไม่แห้ว
นี
ต่อไป่อันนี้ แป้งมันนะจ๊ะแป้งมันโอเค ต่อไป น้ำตาลค่ะ
อ่า
ก็มีประมาณนี้ก่อนคร่าวๆแล้วเราต้องทำอะไรบ้าง
ก็คือต้องหั่นแฮวก่อนไหมล่ะเพื่อน
โอเคงั้นเราก็ต้องแกะแห้วก่อนถูกไหม
ใช่
ทุกคนค่ะนี่ก็คือแห้วที่เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็หั่นมาเรียบร้อยนี่จ้านี่จ้าโอเคเป็นลูกเต๋าเรียบร้อยอะต่อไปเราก็จะเท
ว้าว
เฮลบอย
เขา
เฮลบอย โอ้ยเปิดไม่ออก
skill การแบบว่า
มือเฮ้ยมันเปิดไม่ออกมึงมันเปิดไม่ออกจริง
เปิด เปิดขวดน้ำไม่ออก
เฮ้ยเปิดไม่ออก
ได้ปะเนี่ย
ไม่ออก
อ่ะมาเดี๋ยวกูทำอ้าวได้แล้วนี่ทำเป็นสาวออยเปิดไม่ออกดูค่ะคุณผู้ชายนะคะนี่คือ
เปิดไม่ออก
skill การอ่อยของนางนะคะ
ใช่ค่ะบอกว่าไม่เอาเลย
<laughs> เป็นอะไรลิ้นเปี้ยเหรอ
อ่ะก็เทลงไปเยอะไหมวะ
ดูดิดูปริมาณ
แหมพูด
เธออย่าลืมเอาช้อนคนๆด้วยนะ
ซะแบบ ฉันก็ตอบได้ <laughs> เป็นฉันอะดูสิดูปริมาณอย่างเงี้ยโอ๊ยจะออกเอาเลย อะไรไงแต่วะ
อ่ะช้อนคน
นี่นะคะทุกคน สีก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ
อุ้ยน่ากินอยู่เด้อ
เป็นสีชมพูพิงค์นะคะ ไปไปไปแล้วก็ ทุกคนระหว่างที่เรากำลังรอน้ำเดือดอยู่นะคะแล้วก็จะเอา คุณสมหวัง มา ผสมกับแป้งมันสำปะหลังของเรานะคะทุกคนก็ ขออุปกรณ์หน่อยค่ะ
อะไรอ่ะ
เอ้ามึงอ๋อก็คือให้กูเทอันนี้แต่งไปอย่างนี้เหรอ
ก็มึงก็ตักมึงเทแป้งใส่นี้ก่อนสิ
อ้าวเหรอ
นี่คือกูจะให้มึงทำให้กูกินไม่ใช่กูมาสอนมึง คือยังไง
ก็บอกว่าทำไม่เป็นนะ
<laughs>
แป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยวหก
ไหนวะ ต้องใส่ไหมเอาอีก
อ๋อ
แป้งมันนี้มันทำอะไรมั่งวะ
แป้งมันไว้ตบหน้ามึงไง
ขอบใจนะ อ่อยมาก
<laughs> น้ำเดือดแล้วเธอ
โอเคทุกคนเราก็ใส่น้ำตาลนะคะนี่คือน้ำตาลที่เราเตรียมไว้นะคะทุกคนก็ใส่ลงไป ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็น้ำตา
เชื่อมอุ้ยอะไรอ่ะ
มัน
no
ขออนุญาตนะคะนอนกูจะหลุด <laughs> ทุกคนคะเป็นเรื่องน่าเศร้าที่สุดในชีวิตเพราะว่านอนปิดชีวิตตัวเอง โดยกระทันหัน
<laughs> ปริด
ขออนุญาต โอ้ยนอนไปสู่สุคตินะลูก โอเคอ่ะเราก็จะทำการ เอาทับทิมกรอบอันนี้ที่เราแช่ไว้ได้สักพักแล้วนะใส่ลงไปในแป้งมันของเราที่เราเทเมื่อกี้นะคะทุกคนมา อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ
ตักตัก เดี๋ยวน้ำมันหก
อ๋อไม่ให้น้ำมันเยอะใช่ไหม
ใช่จ้า
กูก็ใส่หมดต้องคือทีละนิดปะวะ
ทีละนิดก็ได้แล้วก็เขย่า
นิดนิดไม่มากๆชอบ
<laughs> อะไรเหรอ
ไม่รู้ไปคิดเอาเอง
<laughs>
กูเป็นอะไรก่อนอะเดี๋ยวนี้
เป็นอะไรลิ้นเปรี้ยลิ้นพังหมดอะ
โอ้ยมันทำง่ายแค่นี้เองเหรอวะ โห นี่นะคะหลังจากที่เราปิดกล้องไปนะคะก็ความเป็นจริงก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชม
เฟกเวอร์
ก็ทำไม่เป็นนะก็ทำให้เรากินสิ นี่นะคะเราก็ใส่ลงไป
อุ้ย
ทำอะไรอะ เราเห็นนะทุกคน oh no oh no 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 ทำไปทำไปนางพจมาน โอ้ย ทะเดนะคะทุกคนหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะนี่นะคะก็จะเป็น สมหวัง <laughs> เหมือนสติหลุดลอยแล้ว สมหวังที่คลุกกับแป้งนะคะเราก็จะเอาลงไปช่อมนะคะ
จ้า ฮัลโหล อ่ะคุณชายเชิญชิมก่อนนะคะแล้วก็รีวิวว่ามันเป็นจะได
ท่าทางจะอร่อย
Okay.
ไม่ได้ล้างมือนะก่อนทำ
อืม
อย่าเฟกอย่าปลอม
ใช้ได้
อย่าปลอมนะอย่าปลอม <laughs> จริงเหรออร่อยจริงเหรอ
อืม ใช้ได้ไม่หวานมากกำลังดี
ใช้ได้ จริงป่ะเอาน้ำแข็งอีกไหม พ่อบอกว่าอร่อยมากค่ะจานนี้เนี่ยดูหน้าดูหน้า
อืม รอกินจนหลับไปแล้ว
<laughs> โอเคค่ะให้พ่อกินก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยให้แม่เอามากิน
อืม
อ่ะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนก็ การทำของเรานะคะ ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดเยอะแยะมากมายนะ ก็ กินได้แหละ ไม่ต้องคิดเยอะ
<laughs> กินได้ก็ต้องกินเพราะว่าทำออกมาแล้วอะ
ใช่ กินไปถ้าเกิดมันมีข้อผิดพลาดเดี๋ยวมันก็ไปออกในห้องน้ำเองนะทุกคน <laughs> อยากอ่ะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ
<laughs>
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ ไปตามกดไลค์แฟนเพจให้เราด้วยเนาะ จะได้แบบว่าเป็นกำลังใจต่อไปนะคะ แล้วก็ใครอยากให้เราทำอะไรก็ request มาได้เลยนะจ๊ะเราพร้อมที่จะทำให้กับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะแบบหญิงไทยชิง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 